สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทำได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับใครที่สนใจในการหารายได้เสริมนะครับในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับถอนเงินได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 100 บาท ถอนเงินได้สูงสุดถึง 1,000 บาทเลยนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรถึงจะมีรายได้เข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับตั้งแต่ 100 บาทถึง 1,000 บาทนะครับทำได้ทั้ง Android iOS เลยใครที่สนใจในการหารายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กันเลยว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรสมัครอย่างไรดูได้ในคลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยนะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นในการทำเงินได้เหมือนเดิมนะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแล้วก็ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นด้านล่างคลิปนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับขั้นตอนการสมัครสมัครแบบไหนอย่างไรดูตามคลิปเริ่มต้นได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับในส่วนของแท็บเมนูด้านล่างนะครับก็จะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยแบบสำรวจกระดานผู้นำบัญชีแล้วก็มากกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานแต่ละเมนูนะครับว่าการใช้งานทำแบบไหนถึงจะได้รับเงินเข้า wallet การแลกรางวัลทำอย่างไรนะครับเริ่มจากเมนูที่ 1 ด้านล่างซ้ายมือเป็นเมนูแบบสำรวจนะครับการทำเงินของแอปนี้เนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามเป็นงานหลักนะครับงานที่ 2 ที่เราจะได้รับคะแนนก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองการทำแบบสำรวจนะครับเราก็สามารถทำตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะแจ้งในส่วนของคะแนนนะครับว่าได้รับกี่คะแนนใช้เวลาทำกี่นาทีอันแรกนะครับ121 คะแนนใช้เวลาทำเนี่ย27 นาทีนะครับแล้วก็สามารถตอบในส่วนของแบบสำรวจตรงนี้ในการทำคะแนนรับคะแนนเพิ่มได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ค่อยถนัดหรือว่าไม่ชอบการทำแบบสำรวจเราก็สามารถไปเลือกทำช่องทางอื่นเพิ่มได้นะเพราะว่ามันมีหลายช่องทางเนาะที่สามารถทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้นะครับเมนูที่2นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกระดานผู้นำนะสำหรับกระดานผู้นำเนี่ยก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับในการรับคะแนนหรือว่า รับเงินรางวัลเพิ่มนั่นเองปลดล็อกกระดานผู้นำนะครับทำแบบสำรวจเพิ่มเติมอีก 10 รายการ เพื่อทำการเริ่มการแข่งขันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Leaderboard นะครับในการจัดอันดับรายสัปดาห์เลยนะครับว่าใครมีคะแนนเยอะที่สุดนะครับผมอันนี้มันโหลดช้านิดนึงเมนูที่3นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของบัญชีของเรานะครับมีการตั้งค่าบัญชีนะครับรับโบนัสนะครับผมแล้วก็ความสำเร็จที่ได้รับเนาะแล้วก็คะแนนนะครับเราสามารถเข้ามาดูตรงนี้เพิ่มได้เลยเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูมากกว่านะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือนะครับกดเข้าไปที่คำว่าช่วยนะครับแล้วก็ดูในส่วนของปัญหาหรือว่าคำถามต่างๆได้นะครับการแนะนำเพื่อนนะครับของคุณเนี่ยก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยถ้าหากว่าเราอยากจะมีรายได้เพิ่มจากการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยสามารถใช้ตรงนี้ได้เมื่อเพื่อนของคุณนะครับสมัครผ่านลิงก์ของคุณคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ 10% จากคะแนนทั้งหมดที่พวกเขาได้รับจากการทำแบบสำรวจนะครับผมและก็มันทำอย่างไรนะครับตัวนี้เขาจะบอกวิธีการแนะนำเนาะกดเชิญเพื่อนของคุณนะครับบอกเพื่อนของคุณเกี่ยวกับตัวแอปและแบ่งปันบนช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยข้อที่2แบ่งปัน รหัสโบนัสของคุณนะครับผู้ใช้ใหม่ที่แลกโบนัสของคุณเนี่ยคุณสามารถภายในนะครับ24 ชั่วโมงหลังจากที่สมัครเป็นผู้อ้างอิงของคุณและรับโบนัส 10% เป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับผมข้อที่3เนี่ยก็รับค่าคอมมิชชั่นของคุณได้เลยนะครับ 10% เนาะอันนี้ก็สามารถไปทำการแนะนำได้ส่วนรหัสโบนัสนะครับผมสามารถใช้ตรงนี้ได้นะในการรับนะนี่ครับคือรหัสโบนัสของผมก็ E9V8IZ นะครับผมสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัวเลขเพียงแค่2ตัวนะครับวิธีการกรอกนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับถ้าหากว่าเราต้องการใช้ลิงก์อ้างอิงแทนนะครับก็กดคลิกที่นี่เลยก็จะขึ้นเป็นลิงก์มาแล้วก็สามารถแชร์ลิงก์ตรงนี้ได้นะครับย้อนกลับมานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าแลกรหัสโบนัสเนาะสามารถกดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสโบนัสของเพื่อนๆได้เลยนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับอันนี้คือทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะครับใช้งานไม่ยากเนาะต่อไปขั้นตอนการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet หรือว่าของรางวัลอื่นๆเนี่ยทำการแลกอย่างไรคะแนนของเราดูที่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเลือกรางวัลอยู่นะครับก็กดเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าบัตรของขวัญนะครับ12รายการเรียกดูเพิ่มเติมอีก10รายการนะครับการบริจาคการกุศล3รายการนะครับแล้วก็มากดเรียกดูตรงนี้ได้เลยของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้าง1นะครับเป็น AIS One to Call นะเรามาดูในการอัตราการแลกนะครับอยู่ที่ 50-200 บาทใน AIS เนาะคะแนนเนี่ยอยู่ที่137คะแนนนะครับอันนี้คือขั้นต่ำในการแลกของ AIS ต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรนะ100 บาทถึง 3,000 บาทนะครับผมก็ใช้ได้ถ้าใครใช้นะครับต่อไปเป็น Grab นะครับผม50ถึง800 บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็น Grab Mart นะอันต่อไปอันนี้ก็50ถึง400นะครับ Lazada นะครับ TH นะครับผม250ถึง 1,500 บาท ในการแลกของ Lazada นะครับ อันนี้ก็น่าจะเอาไว้ใช้ในการเติมเกมนะ อันนี้ก็จะใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 ดอลลาร์นะครับ แลกได้สูงสุดที่ 100 ดอลลาร์นั่นเอง ใครใช้อันนี้เนี่ยก็สามารถแลกได้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นของรางวัลในส่วนของ Shopee Pay ขั้นต่ำที่ 200 นะครับ สูงสุดที่ 1,000 นะ Shopee เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของใน Shopee หรือว่าจะเติมเงินเข้าในส่วนของธนาคารได้นะครับ โอนจาก Shopee ไปนะ ของรางวัลต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Starbucks นะ 100 ถึง 1,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ gift card นะครับผมอันนี้สามารถแลกได้ แล้วก็เป็นของรางวัลบัตร True นะครับ เป็น True Money 50 ถึง 1,000 บาทนะครับ ใครที่ต้องการเอาบัตร True ไปเติมเกม หรือว่าเอาไปเติมเข้า True Money Wallet ก็ได้นะ ก็เริ่มต้นที่ 50 ถึง 1,000 แต่ว่าการที่เราจะใช้บัตร True เติมของ True Money Wallet เนี่ย มันจะโดนหักค่าธรรมเนียม 25%นั่นเองนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เอาไปเติมเกมดีกว่านะครับ แล้วก็เป็น True Money Wallet นะครับ ถ้าเราต้องการรับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงเลยเนี่ย แนะนำรายการนี้ไม่หักค่าธรรมเนียม เริ่มต้นที่ 100 ถึง 1,000 บาทนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นรายการสุดท้ายเนาะ อันนี้ 250 บาทมีรายการเดียว แล้วก็จะเป็นในส่วนของการบริจาค อันนี้เราไม่แล้วกันเนาะ การแลกเงินนะครับ ก็ให้เรากดเลือกรายการตามยอดเงินที่เรามีเนาะ เราก็กดเลือกนะครับ พอเรากดเลือกเสร็จนะครับ ถ้าตรงด้านบนตรงนี้เนี่ยมันกำหนดนะครับในส่วนของการแลกคะแนนครบ 100%แล้วเนี่ย หรือว่าในการแลกเนี่ยมันขึ้นรับรางวัลเนี่ยเราก็กดรับได้เลย เพราะว่าตรงนี้ตอนที่ผมสมัครครั้งแรกนะครับ ผมเลือกเป็นรางวัลโบนัส 2,500 คะแนน ผมต้องทำคะแนนให้ครบก่อนถึงจะทำการแลกรางวัลได้นะครับ แต่ถ้าใครเลือกอันแรกเลยเนี่ยก็สามารถกดแลกได้เลยเมื่อเราทำการทำคะแนนครบแล้วนะครับผมก็รับเป็นในส่วนของรางวัล True Money Wallet ได้เลย ในการใช้งานทั้งหมดของแอปนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะ ลองไปสมัครเล่นดูได้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ